กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที เค ดี Enduro Thailand ครับวันนี้ต้อมกระชายดำเดินทางมาขอนแก่น นะครับซึ่งณเวลานี้ผมนะครับต้อมกระชายดำประจำอยู่ที่ณลานหินกองริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะขออนุญาตอู้เมืองนะเนอะขอบคุณสปอนเซอร์นะครับยักษ์ใหญ่เลยนะครับผมที่ส่งผมมานะครับร้าน บี เอส เอส พี เชียงใหม่ นี่นะครับร้านพี่บอลเบอร์นิ่งครับ นะครับร้านพี่บอลเบอร์นิ่งนะครับแล้วก็โชคครับ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension เก่งช่วงล่างเชียงใหม่ ผลิตภัณฑ์ยาง วีโมโต เอ พี ไอ Tech นะครับแล้วก็ร้านแสงทองผ้าม่านจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สปอนเซอร์อีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับการจัดงานนะครับผมของพี่น้องของเรานะครับพี่ ฟุกไก่สดครับขอนแก่นเอนดูโรครับวังเวิร์นเอนดูโรทีม แล้วกระผมนะครับต้อมกระชายดำก็อยู่ตรงนี้นะครับ ลายเอชโชอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือลายเอชโชนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเอชโชมันมีอะไรเด็ดๆนะครับแล้วก็ สำหรับคุณพลนะครับผม จากภาคเหนือเดินทางมาถึงแล้วอยู่ด้านใน นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปถ่ายว่าคุณพลจากภาคเหนือคือใครมาบ้าง เก็บบรรยากาศเอชโชนะครับผมเอาพอสังเกตนะครับพี่น้อง ไปเข้าไปดูครับ เราอยู่กับตั้มว่างเวิร์นซึ่งตอนนี้พี่ตั้มนะครับ นี่ครับเนิน ซึ่งตอนนี้พี่ตั้มกำลังทำการขึงริบบิ้นอยู่ เราจะเข้าไปถามพี่ตั้มว่า พี่ตั้ม เอโชมีอะไรดีอะ ฮะ เอโชมีอะไรดี เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนู่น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 เจอแล้วครับเจอแล้วเอโช เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ถ่ายท่านนะครับ นี่ครับมองไกลๆก็พอนะจ๊ะนี่แหละครับโอเค ติดตามรับชมดูคลิปความมันครับในงาน นี่ครับ เตรียมงานอยู่เลย สุดยอด <laughs> ลูกเดี๋ยวถามก่อนลาเชนลาเชนพรุ่งนี้คุณจะเลือกลายไหนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณทายก่อนอ้าวลาเชนคุณคุณจะเลือกลายไหนพรุ่งนี้ ผมนะครับ อ่า ลาเชนบอกว่าผมจะซื้อกึกๆเลย ตรงนี้เลย แบบนี้เลยไม่มีหลบนะครับ แสดงว่าคันเร่งคันเร่งคุณต้องมีในมือแล้วถูกต้อง
แต่ยางนี่แต่ยางเนี่ยคือมันมันน้อยกว่าล้อรถ
นี่ครับจิ๊บแพร่ครับจิ๊บแพร่บอกสบาย จิ๊บแพร่บอกว่าเนินนี้ คุณต้องรักษาความเร็วรถมาเลยนะครับ ต้องกระจิ๊บ ต้องรักษาความเร็วรถที่เหลือคือตั้งหน้าเป็นไปมั้ง <laughs> นี่นะครับ ไป อันนี้คือ เนินโปลายนะครับ โปลาย